ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับรถ
เมื่อมันไม่ใช่รถซิ่งเนาะ
ยามาฮ่านะครับ ชุดคลัทช์หลังนะครับ คลัทช์แรงเหวี่ยง นะครับ อาการบอกว่ามันกระเด้งกระเด้าไปนะครับ
มันเด้าอะนะแต่ว่ามันไม่ได้หัวหน้า มันไม่เด้าเหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วคือมันขามันเด้าดึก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 
มัน ใช่ แต่ตัวนี้เด้งเป็นบางครั้งครับ
เวลาเราออกตัวเฉยๆ
ตัวนี้เป็นบางครั้งนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คดูนะครับว่ามันจับไม่เท่ากันครับ ครูอ๊อฟครับรบกวนนะครับ มันจับไม่เท่ากันทำไงครับ เราเช็คลองดึงเลยนะครับนี่ครับ เอามือดึงเฉยๆเนี่ยนะครับ เต็มแรงครับ
ตัวนี้ไม่ออกครับ
ไม่ออกครับ
ตัวนี้ก็ไม่ออกครับ
ดึงผิดด้านหรือเปล่าครับ
ไม่ตัวนี่ครับตัวนี้
นี่ครับนี่ครับนี่ตัวนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ มันออกง่ายผิดปกติครับตัวอื่นครับลองอีกทีนึงครับอาจารย์ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ออกแรงเต็มที่เหมือนกันนะครับ ไม่ออกครับสองอันนี้ครับ มันจะมีตัวหนึ่งครับที่ออกง่ายๆครับนี่ครับ นี่ทำให้การทำงานของเครื่องยนต์มันผิดพลาดครับเห็นไหมครับ ผมดึงอย่างเงี้ยออกนะครับนี่ ครับ แล้วก็ไม่ดึงกลับนะครับ เนี่ยออกแล้วไม่กลับครับ ออกแล้วไม่กลับเลยนะครับนี่ครับ ผลทำให้รถนั้นเกิดการกระเด้งกระเด้านะครับ กระเด้งและก็กระเด้าครับ
จับไม่เท่ากัน
ตัวนี้จับก่อนครับ แต่ตัวนี้สองอันนี้ยังไม่จับนะครับ มันก็เลยวิ่งเหมือนออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ดังนั้นก็มาดูว่าวิธีการเปลี่ยนเราน่าจะ เช็คสปริงแล้วครับว่าหน้าสปริงน่าจะล้าครับสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นไหมครับสปริงตัวนี้ครับมันล้าครับมันกลางเห็นไหมครับตัวนี้ครับสปริงตัวนี้ครับ เราดูสปริงตัวนึงครับ
ครับ
นี่ครับสปริงตัวนี้ ยังไม่ยืดครับไม่ยืดครับ
รถหัวหน้าเลยครับ ของอาเทพ
โอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการครับ
รถแบบหัวหน้า
ลองไปเปลี่ยนได้เลยนะครับสปริงหายแน่นอนครับ